ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ KruPraew เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ KruPraew ด้วยนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืช
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับ KruPraew อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชค่ะ เรื่องนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องใหญ่ก็คือบทที่สอง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจความหมายของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนะคะ เราจะมาเข้าใจความหมายของภาพรวมเขาก่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องย่อยนะคะ และเด็กๆก็เตรียมใบงานเลยค่ะ ใบงานที่สิบเอ็ด ใบงานที่สิบสอง แล้วก็ใบงานที่สิบสามนะคะ วันนี้เราจะทำสามใบงานค่ะ สัปดาห์นี้เราจะทำสามใบงานกันนะ เตรียมไว้เลยนะคะ มาเข้าใจคำว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงพันธุ์นะคะ โดยลูกที่เกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ ทำให้มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เฉพาะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นได้ชัดเจนค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ KruPraew ยกมาสามครอบครัวเลย ทั้งมนุษย์ สัตว์ พืชนะคะ อย่างครอบครัวแรกนะคะ ก็คือครอบครัวของมนุษย์นั่นเองนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่า คุณพ่อมีสีผิวที่เข้มใช่ไหมคะ ส่วนคุณแม่จะมีสีผิวขาว พอในรุ่นลูกนะคะ ตัวเด็กผู้ชายจะสีผิวได้พ่อเลยนะคะ สีผิวของเขาจะสีออกเข้มแบบพ่อนะคะ สีผิวผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงจะสีขาวแบบคุณแม่นั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ จากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนั่นเองนะคะ ในรูปกลางนะคะ เป็นครอบครัวของสุนัข ครอบครัวนี้นะคะ คุณพ่อจะมีสีขนสีดำ แม่จะมีสีขนสีน้ำตาลแดงนะคะ แต่สิ่งที่มาปรากฏในรุ่นลูกนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ที่มาปรากฏในรุ่นลูกก็คือ ลูกมีขนสี สีดำเหมือนพ่อนั่นเองค่ะ ในรูปถัดไปนะคะ จะเป็นรูปของครอบครัวพืชนะคะ อันนี้ KruPraew ขอยกตัวอย่างต้นกุหลาบเนาะ ในหนึ่งต้นนะคะ ก็จะมีความหลากหลาย ความหลากหลายในที่นี้ของเขาก็คืออาจจะมีทั้งสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้มนะคะ ไม่จำเป็นว่าหนึ่งต้นเนี่ยจะต้องเป็นสีชมพูเข้มอย่างเดียวนะคะ เขาก็อาจจะแตกแยกออกมาเป็นสีชมพูอ่อนได้นะคะ เดี๋ยวขอให้เด็กๆตั้งคำถามหนึ่งคำถามในใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในสไลด์ถัดๆไปนะคะ ถ้าพืชมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจะถ่ายทอดอย่างไร นี่เป็นคำถามที่ให้เด็กๆตั้งไว้ในใจว่า เอ้า มันจะถ่ายทอดแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ไปหาคำตอบในสไลด์สไลด์ต่อไปนะคะ ถ้าพืชมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จะถ่ายทอดอย่างไร นี่คือคำถามของคลิปนี้ค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์ค่ะ โดยลักษณะทางพันธุกรรมของพืชแต่ละชนิดที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษนะคะ KruPraew ขอยกตัวอย่างต้นพืชต้นนี้ พ่อต้นสูงดอกสีขาว แม่ต้นเตี้ยดอกสีชมพูนะคะ แต่สิ่งที่มาปรากฏในรุ่นลูกนะคะ ต้นพืชต้นนี้ที่มาปรากฏในรุ่นลูกก็คือ ลูกมีต้นสูง ดอกสีชมพู ดังนั้นลูกต้นสูงได้ใครคะ ได้พ่อค่ะ ส่วนดอกสีชมพูของเขาได้ใครคะ ได้แม่นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าแม่มีดอกสีชมพูนะ แต่ว่าพ่อมีดอกสีขาว พอในรุ่นลูกนะคะ ก็ปรากฏดอกสีชมพูนั่นเองค่ะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านี่คือลักษณะเด่นจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ มาปรากฏในรุ่นลูก ลักษณะเด่นในที่นี้ของพ่อก็คือพ่อมีต้นที่สูง ลักษณะเด่นของแม่ก็คือแม่มีดอกสีชมพูนะคะ แต่ลักษณะด้อย ลักษณะด้อยของแม่ก็คือแม่มีต้นเตี้ยนั่นเองค่ะ ลักษณะด้อยของพ่อจะเป็นดอกสีขาวนะคะ สิ่งที่มาปรากฏในรุ่นลูกนะคะ ในรุ่นที่หนึ่งก็คือลักษณะเด่นนั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นในที่นี้ก็คือต้นสูงได้พ่อ ดอกสีชมพูได้แม่ค่ะ เดี๋ยวมาเข้าใจคำว่าลักษณะเด่นลักษณะด้อยกันนะคะ ลักษณะเด่นก็คือลักษณะที่ปรากฏในทุกรุ่นของพืชนั่นเองค่ะ ไม่ว่าลูกรุ่นที่หนึ่งต้นสูง รุ่นลูกที่สองก็จะมีต้นสูง รุ่นรุ่นลูกที่สามก็ยังมีต้นสูงแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าลักษณะเด่น ลักษณะด้อยก็คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็นเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถูกลักษณะเด่นข่มเอาไว้ ลักษณะด้อยก็อาจจะเป็นต้นเตี้ยใช่ไหมคะ ในลูกรุ่นที่หนึ่งอาจจะเป็นต้นสูงทั้งหมด รุ่นลูกที่สองมีต้นเตี้ย พอรุ่นลูกที่สามมีแต่ต้นสูงอีกอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าลักษณะด้อยก็คือจะปรากฏให้เราเห็นเฉพาะบางรุ่นนะคะ ลักษณะที่แปรผันก็คืออะไร ก็คือลักษณะที่แตกต่างจากลักษณะของสมาชิกในครอบครัวค่ะ และสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อๆไปได้นะคะ ให้นึกถึงภาพครอบครัวสุนัขที่ผ่านมานะคะ พ่อขนสีดำแม่ขนสีน้ำตาลแดง รุ่นลูกที่หนึ่งออกมาเป็นสีดำ พอรุ่นลูกที่หนึ่งไปผสมพันธุ์กับตัวอื่นๆนะคะ ก็อาจจะได้สีดำเหมือนพ่อ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลแบบแม่ พอสองสีนี้ผสมพันธุ์กันเองอีก ก็จะเกิดเป็นสีใหม่ อาจจะมีสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนนะคะ สีขาวล้วนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าลักษณะที่แปรผันค่ะ แล้วลักษณะพวกนี้ก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อๆไปได้นะคะ ขอยกตัวอย่างต้นดอกพุทธรักษาค่ะ ต้นดอกพุทธรักษานะคะ ต้นพ่อจะมีสีเหลือง ต้นแม่จะมีสีชมพูเข้มนะคะ พอคราวนี้สองต้นนี้เกิดการสืบพันธุ์กัน ออกมาเป็นต้นลูกนะคะ ลักษณะเด่นที่เราเห็นเลยในรุ่นของลูกนะคะ ก็คือเขามีดอกสีชมพูแบบแม่ถูกไหมคะ แต่ว่ามีสีเหลืองของพ่อปะปนเพียงเล็กน้อย อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะเด่นลักษณะด้อยนะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมออกมา เขาจะคล้ายคลึงพ่อกับแม่แต่ไม่เหมือนเลยทั้งหมดนะคะ ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือลักษณะของต้นถั่วค่ะต้นถั่วในที่นี้นะคะ ต้นพ่อจะเป็นต้นสูง ส่วนต้นแม่จะเป็นต้นเตี้ยนะคะ พอต้นพ่อกับต้นแม่เกิดการสืบพันธุ์ผสมพันธุ์กันนะคะ ลูกรุ่นที่หนึ่งจะได้ต้นถั่วที่สูงหมดทุกต้นเลยค่ะ พอรุ่นลูกที่หนึ่งต้นสูงนะคะ ไปผสมพันธุ์กับต้นอื่นนะคะ อาจจะเป็นต้นเตี้ยก็ได้ ต้นต้นที่มีความผสมพันธุ์มาแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นสูงต้นนี้ในรุ่นรุ่นที่หนึ่งนะคะ ไปผสมกับต้นเตี้ย พอสืบพันธุ์กันออกมานะคะ ได้ลูกรุ่นที่สองใช่ไหมคะ ก็จะอาจจะมีลูกต้นถั่วสูงโผล่ออกมาหนึ่งต้น แล้วก็ต้นเตี้ยโผล่ออกมาหนึ่งต้นใช่ไหมคะ พอคราวนี้สองรุ่นเนี้ย รุ่น รุ่นที่สองเนี่ยผสมกันเอง รุ่นที่สามออกมา ก็อาจจะมีต้นเตี้ยหมดเลยก็ได้ค่ะ จะเป็นต้นถั่วที่มีต้นเตี้ยหมดเลยก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะเด่นลักษณะด้อย ลักษณะเด่นตอนนี้ก็คือต้นสูงจากพ่อ ลักษณะด้อยคือต้นเตี้ยจากแม่ พอรุ่นลูกที่หนึ่งมีต้นสูงหมดเลย แสดงว่าเขาได้รับลักษณะเด่นมาใช่ไหมคะ พอรุ่นลูกที่สองมันเริ่มมีต้นเตี้ย ก็คือลักษณะด้อยของแม่ก็จะโผล่ออกมา พอคราวนี้สอง สอง รุ่นลูกที่สองเนี่ยผสมพันธุ์กันเองแล้วนะคะก็รุ่นที่สามอ่ะอาจจะมีแต่ต้นเตี้ยเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีลักษณะด้อยของแม่โผล่ออกมาหมดเลยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนั่นเองค่ะ ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อความเข้าใจของเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปภาพตอนนี้ไหมคะ เป็นพืชเลื้อยเนาะ พืชไม้เลื้อยนะคะ พืชต้นพ่อนะคะ จะเป็นต้นสูงดอกสีแดง ส่วนพืชต้นแม่ต้นเตี้ยดอกสีขาว พอสองต้นนี้เกิดการผสมพันธุ์กัน ออกมาเป็นรุ่นลูกค่ะ รุ่นลูกจะเป็นต้นสูงดอกสีแดง แสดงว่าลักษณะเด่นคืออะไรคะ คือต้นสูงแล้วก็ดอกสีแดง ลักษณะด้อยของแม่ก็คือต้นเตี้ยดอกสีขาวเนี่ย อาจจะไปปรากฏในรุ่นถัดไปก็ได้ค่ะ ไปปรากฏในรุ่นหลานแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันถ่ายทอดออกมาเหมือนพ่อแล้วก็เหมือนแม่เนาะ แบบนี้นะคะ การสืบพันธุ์ค่ะ มาเข้าใจความหมายของการสืบพันธุ์นะคะ การสืบพันธุ์ก็คือกระบวนการผลิตหรือเกิด หน่วยสิ่งมีชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตในการดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่สืบไปนั่นเองค่ะ จากในรูปภาพนะคะ การสืบพันธุ์ตัวนี้เราจะใช้แมลงนะคะ เป็นตัวกลางในการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ พอแมลงมันไปดูดน้ำหวานนะคะ แล้วก็ละอองเรนูของเกสรตัวผู้ก็จะติดขามาด้วยเนาะ พอคราวนี้บินไปในดอก ใหม่ ไปดูดน้ำหวานดอกใหม่นะคะ ละอองเลสละอองเกสรที่ติดขาของมันอยู่ตอนเนี้ย ก็จะไปผสมพันธุ์กับเกสรตัวเมียของดอกใหม่ ก็จะทำให้เราได้ดอกได้ผลได้เมล็ดใหม่ของต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าการสืบพันธุ์เนาะ ขอมาดูตัวอย่าง วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้ไปตอบคำถามในใบงานที่สิบสามได้นะคะ อันนี้นะคะขอยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของต้นทานตะวันค่ะ ระยะที่หนึ่งนะคะ ก็คือระยะเมล็ด เมล็ดนะคะ จะเป็นระยะฟักตัว เมล็ดจะยังไม่งอกนะลูก พอไประยะที่สอง เราเอาเมล็ดไปลงดินแล้ว คราวนี้ระยะเนี้ย รากและต้นอ่อนนะคะ รากและต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดนะคะ จะงอกขึ้นมา พอมันดันจนเมล็ดนะคะ เอ่อ พอมันดันจนต้นอ่อนอ่ะ มันทะลุดินขึ้นมาได้แล้วนะคะ จะเกิดเป็นต้นกล้าใหม่ค่ะ พอต้นกล้าใหม่แล้ว ระยะที่สี่นะคะ จะเป็นระยะของการเจริญเติบโตและการถ่ายละอองเรนูนะคะ ระยะนี้พอมันโตเต็มวัยแล้ว พืชมันก็จะมีช่วงอายุมันที่มันไม่ได้ยาวนานมากใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มเหี่ยว พอมันเริ่มเหี่ยว มนุษย์หรือคนเรานะคะ ก็จะเข้าไปเก็บเกี่ยวเขา เพื่อที่จะเอาเมล็ดของเขาไว้ขยายพันธุ์สืบต่อไปนั่นเองค่ะ ขอยกตัวอย่างพืชที่มีวัฏจักรชีวิตระยะ ระยะเวลาที่หนึ่งปีกับระยะเวลาหลายปีนะคะ ระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ คือรูปซ้ายมือ เป็นพืชที่มีวัฏจักรชีวิตหนึ่งปีก็เช่นข้าว ข้าวโพด ถั่ว ผักกาด ถั่วลันเตา แล้วก็แตงโมนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาตอนนี้นะคะ อาจจะเป็น เอ่อ เป็นเมล็ดของถั่วนะคะ ในระยะที่หนึ่งนะคะ ก็คือระยะเมล็ดนะคะ ระยะที่สอง ระยะต้นกล้าค่ะ ระยะที่สาม คือระยะของโตเต็มวัยนะคะ ส่วนรูปขวามือนะคะ เป็นรูปของพืชที่มีวัฏจักรชีวิตหลายปีค่ะ ตรงนี้ KruPraew ขอยกตัวอย่างต้นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวนะคะ มันก็จะได้ผลใช่ไหมลูก พอได้ผลออกมา เราทิ้งไว้ระยะหนึ่งหรือทิ้งมันไว้สักพักหนึ่งนะคะ มันจะเกิดหน่อหรือเกิดการแทงของต้นใหม่ออกมานะคะ พอเราเห็นมันเกิดการแทงต้นใหม่ออกมาแล้ว เราเอาไปลงดินค่ะ เราไปลงดินแล้วก็มีการดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะเกิดงอกมาเป็นต้นมะพร้าวต้นใหม่ ต้นกล้าต้นใหม่นะคะ แล้วก็จะเริ่มสูงเริ่มโตเต็มวัยเรื่อยๆ จนสามารถที่จะออกผลให้เรารับประทานได้นะคะ ต้นพวกนี้เราจะใช้เวลาหลายปีนะคะ กว่าที่เขาจะออกผลให้เราได้รับประทานเนาะ ก็ได้แก่อะไรบ้าง มะม่วง ลำไย ทุเรียน มะพร้าว มะขาม มะยม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต้นพวกนี้เราใช้เวลาหลายปีในการเพาะปลูกนะคะ นี่คือวัฏจักรของเขานะลูก เดี๋ยวเราจะได้ไปทำในใบงานที่สิบสามนะคะ ทำความเข้าใจให้เข้าใจค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจรีไปฟังให้เกิดความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้ทำใบงานได้นะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ เป็นการสืบพันธุ์โดยไม่ใช้เซลล์สืบพันธุ์ แต่จะใช้ส่วนประกอบต่างๆของต้นเดิมก็ได้แก่ การไหล การแตกหน่อ หรือการเกิดต้นใหม่จากใบ จากราก หรือลำต้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวมาเข้าใจภาพ ภาพรวมมันนะคะ การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะคะ การขยายพันธุ์พืช โดยการตอน การปักชำ การติดตา การต่อกิ่ง หรือการทาบกิ่งพวกนี้นะคะ เขาเรียกว่าการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ใช้ส่วนของรากที่เป็นหัวไปปลูกก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่น กระชาย มันเทศ มันสำปะหลัง หัวผักกาดนะคะ อันนี้เราจะใช้ส่วนรากนะคะ ไปปลูก การแตกต้นใหม่จากใบก็อย่างเช่นอะไรคะ ต้นคว่ำตายหงายเป็น โคมญี่ปุ่น กุหลาบหินพวกนี้นะคะ เราจะใช้ใบในการแตกต้นใหม่เนาะ ใช้หน่อไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ มีอะไรบ้างก็กล้วย ต้นไผ่ พุทธรักษา กล้วยไม้พวกนี้นะคะ เราจะใช้หน่อเพื่อไปขยายพันธุ์ ข้อเสียของการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือต้นมันนะคะจะไม่แข็งแรง เพราะมันไม่มีรากแก้วนั่นเองนะคะ ยกเว้นการต่อกิ่ง การติดตาและการทาบกิ่งนะคะ วิธีการรักษาและก็การย้ายพันธุ์จะทำได้ยากนะคะ ได้ยากกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเองค่ะ มาดูใบงานที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืช คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่ง การสืบพันธุ์นะคะ หมายถึงอะไร เด็กๆสามารถย้อนกลับไปหาคำตอบในสไลด์ถัดมาได้นะคะ ข้อที่สอง การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ หมายถึงอะไร อันนี้เด็กๆก็หาคำตอบได้เหมือนกันย้อนกลับไปค่ะ สาม ให้นักเรียนยกตัวอย่างการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชมาอย่างน้อยสองชนิด มีอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนไปเลยนะคะ เพิ่งเรียนผ่านไปเลยนะ เด็กๆย้อนกลับไปแล้วก็กด stop คลิปไว้ก่อน แล้วก็เอาคำตอบนะคะ มาตอบลงในใบงานที่ สิบเอ็ด ให้เรียบร้อยนะคะ พอใบงานที่ สิบเอ็ด เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆไปในใบงานที่ สิบสอง ค่ะ ใบงานที่ สิบสอง นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของพืชเหมือนเดิมนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามค่ะ ภาพนี้นะคะ จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การสืบพันธุ์แล้วก็การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชค่ะ รุ่นพ่อแม่นะคะ พ่อจะมีต้นสูง ผลดก แม่จะมีต้นเตี้ย ผลไม่ดกนะคะ รุ่นลูกออกมา จะได้ลักษณะเด่นด้านไหนออกมานะคะ พอรุ่นหลาน รุ่นหลานออกมาต้นแรก ต้นสูงผลดก ต้นที่สอง ต้นสูงผลดก ต้นที่สาม ต้นสูงผลดก ต้นที่สี่ล่ะ ลักษณะเด่นออกมาหมดแล้ว ตอนนี้ลักษณะเด่นออกมาหมดแล้วใช่ไหมคะ ต้นที่สี่มันควรจะเป็นรุ่นที่มีลักษณะการแปรผันแล้วนะคะ ดังนั้นมันควรจะเป็นอะไร เด็กๆลอง ลองนึกดูดีๆนะลูกว่า เนี่ยพ่อต้นสูง ผลดก มาผสมพันธุ์กับแม่ต้นเตี้ย ผลไม่ดก ปุ๊บ ออกมาเป็นรุ่นลูกจะเป็นอะไร ออกมาเป็นรุ่นหลานจะเป็นอะไรนะคะ แล้วมาดูคำถามเพื่อที่จะมาตอบคำถาม อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ลักษณะใดในพืชรุ่นลูกที่เหมือนกับต้นพ่อแม่ KruPraew ตอบให้แล้วนะคะ รุ่นลูกเลย ออกมาต้นสูงผลดกทั้งคู่เลยค่ะ ดังนั้นพอต้นสูงผลดกทั้งคู่มาผสมพันธุ์กัน มันจะออกมาเป็นรุ่นของหลานใช่ไหมคะ รุ่นของหลานจะมีอะไรบ้าง เราจะมาหาคำตอบ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ทำมาเลย ข้อที่สองนะคะ ลักษณะใดในรุ่นพ่อแม่ไม่ปรากฏในรุ่นลูกนะคะ อันนี้ KruPraew ตอบมาให้แล้วเนาะ ในรุ่นลูกต้นสูงผลดก ดังนั้นอะไรที่ไม่ปรากฏในรุ่นของพ่อแม่ เด็กๆพอตอบได้ไหมคะ ลักษณะใดไม่ ลักษณะใดในรุ่นพ่อแม่ไม่ปรากฏในรุ่นลูก พอตอบได้เนาะ ต้นสูงผลดกเนี่ย ลูกเหมือนแล้ว อะไรที่มันไม่เหมือน ก็ง่ายนิดเดียวเนาะ อะไรที่มันไม่โผล่มันมันมันไม่โผล่มันไม่ปรากฏออกมานะคะ ข้อที่สาม ลักษณะเด่นของพืชตามแผนภาพคืออะไรคะ ลักษณะเด่นตอนนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่า อะไรที่มันชัดเจนที่สุดในรุ่นหลาน นั่นคือลักษณะเด่นถูกไหมลูก คำถามข้อที่สี่ถามว่าลักษณะด้อยของพืชตามแผนภาพคืออะไร อะไรที่มันไม่ปรากฏเลยตอนเนี้ย เด็กๆก็น่าจะพอตอบได้เนาะ เป็นเหมือนต้นไข่นะ เหมือนต้นไข่นะที่ไม่มีลักษที่มีแต่ลักษณะด้อย ไม่ปรากฏในรุ่นลูกเลย ไม่ปรากฏไปในรุ่นหลานปรากฏนิดเดียว คำถามข้อที่ห้า KruPraew ตอบมาให้แล้วนะคะ พืชต้นหลานต้นที่สี่มีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็คือเขาจะออกมาเป็นต้นเตี้ยผลไม่ดก เห็นไหมคะ พี่น้องเขาต้นแรกนะคะ มีต้นสูงผลดก ต้นที่สองนะคะ ต้นสูงผลดกอีกเช่นเดิม ต้นที่สามก็คือต้นสูงผลดกอีกเช่นเดิมเหมือนกันค่ะ แต่พอต้นที่สี่นะคะ เขาจะมีลักษณะที่ต่างออกมา ก็คือเขาจะมีต้นเตี้ยผลไม่ดก เราก็จะพอได้คำตอบแล้วหรือยังคะ ได้แนวทางไปตอบคำถามข้อที่สอง ข้อที่สาม และข้อที่สี่แล้วเนาะ หวังว่าเด็กๆจะทำใบงานนี้ได้นะคะ ตอบมาเลยค่ะ ผิดถูก KruPraew ไม่ว่านะคะ ขอให้เด็กๆได้ลองพยายามตอบด้วยด้วยตนเองนะคะ มาดูใบงานที่สิบสามค่ะ ใบงานนี้นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงวัฏจักรการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชนะคะ ต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ก็คือใน รูปนี้นะคะ KruPraew ก็จะเรียงมาให้แต่เรียงมาไม่ถูกให้เด็กๆไปเรียงใหม่ในกรอบข้างล่างนะคะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปของต้นทานตะวันที่เต็มวัย รูปที่สองนะคะ เป็นต้นที่มันเริ่มเหี่ยวแล้วเราพร้อมที่จะเก็บฝักนะคะ รูปที่สามเป็นต้นอ่อนทานตะวัน รูปที่สี่เป็นรูปของเมล็ดทานตะวันนะคะ ให้เด็กๆไปเรียงวัฏจักรของต้นทานตะวันอะใหม่นะคะ ว่าอะไรควรจะเป็นระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ระยะที่สาม และระยะที่สี่นะคะ ให้เด็กๆนำไปเรียงนะคะ ไปวาดรูปคร่าวๆให้ KruPraew ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาเหมือนหรอกเนาะ วาดให้คร่าวๆนะคะ ให้มันคล้ายๆนิดนึง ให้มันเป็นวัฏจักรแบบที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆย้อนกลับไปดูตรงคลิปที่มันเป็นวัฏจักรของพืชนะคะ เพื่อนำมาประกอบกับใบงานที่สิบสามนะ วันนี้นะคะก็ขอจบในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของพืช แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปใหม่นะคะ คลิปใหม่ก็จะเป็นเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมใหม่ อาจจะเป็นของสัตว์หรือของมนุษย์เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ในวันนี้นะคะ KruPraew ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ KruPraew ด้วยนะคะ